เพราะสุขภาพย่อมเสื่อมถอยไปตามกาลเวลา เราจะทำได้แค่เพียงทำใจยอมรับโรคภัยร้ายเท่านั้น
เป็นแผลที่เท้าเพราะว่า ผมถอดรองเท้าเดินถอดรองเท้าเดิน นะฮะแล้วไปเหยียบถูกตะปู หมอดูแล้วบอกว่าอาการอย่างเงี้ยสงสัยจะต้องตัดขา ผมก็ตกใจมากก็เลยบอกคุณหมอว่าอย่าเพิ่งตัดขาเลยเดี๋ยวผมขอหาทางรักษาก่อนก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่งใช้ผลิตภัณฑ์ตัว ควอลิเทสเนี่ยฮะ ทานไปได้ครึ่งกระปุก แผลก็ดีขึ้นนะครับแผลแห้ง จากน้ำตาลสองร้อยกว่าเนี่ยผมทานตัวนี้ไป อาทิตย์หนึ่งสิบวันนี่นะฮะน้ำตาลก็ลดลงไปเยอะนะครับจากเดินไม่ได้เลย ก็พอจะเดินได้ ขอขอบคุณเอนไซม์ควอลิเทสตัวนี้นะฮะที่ทำให้ผมไม่ต้องเสียขาไปแล้วก็เดินได้ปกติ
วันนี้เนี่ยหวัดกินผมไม่ได้เลยนะนี่พูดด้วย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 ความรู้สึกที่ ที่แท้จริง กินผมไม่ได้กินลูกเมียกินพรรคพวกเพื่อนฝูงอะไรต่างๆ ตามกันไอกันต่างๆแต่ผมไม่มีเลย ไม่ได้ทานยาอะไรด้วย มีแต่ ควอลิเทส แต่เพียงอย่างเดียว
อีกประการหนึ่งซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือชื่อของอาจารย์หมอสมศักดิ์วรคามินนะครับเป็นอะไรที่ ที่การันตีได้ว่า ของตัวนี้ Product ตัวนี้เนี่ยเป็นของที่ดีมากเลย ครับ
ซึ่งปกติผมผมค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ถ้าเทียบคนในรุ่นเดียวกันได้ Qualitas เข้าไป ผมว่า ผมเทียบกับคนที่อายุต่ำกว่าผม ยี่สิบ ปีครับ
ดรกอนซาเลสได้พิสูจน์ว่าเอนไซม์เนี่ยสามารถจะรักษามะเร็งเต้านมนะฮะแล้วก็เขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นโดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติด้วยนะครับ ผมก็เลยสนใจเรื่องนี้ แล้วก็ผมก็คิดว่าเรื่องเอนไซม์นี่ผมก็น่าจะรู้เท่ากับฝรั่งหรือมากกว่าฝรั่งบางคนนะฮะและโดยเฉพาะยุคคอมพิวเตอร์เนี่ยผมเลยมั่นใจว่าผมน่าจะผลิตเอนไซม์ได้ได้ดีได้ดีเท่ากับของต่างประเทศหรือดีกว่านะฮะโดยจะเป็นเอนไซม์จากคนไทยแล้วก็ในราคาที่ยุติธรรมฮะ
ก็พูดกันง่ายๆว่าตอนรับประทานครั้งแรกนะเขาบอกมีความรู้สึกบอกรับประทานแล้วมันสบายใจมากแล้วมันนอนก็หลับอย่างที่ว่าเนี่ยปวดหลังปวดอะไรหายความจำดีขึ้นอะไรดีขึ้นสุขภาพอนามัยดีเพื่อพี่น้องคนไทย ให้มีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องกินต้องลอง
ตาล้มไปค่ะ ล้มไปแล้วก็เลือดออกในสมอง แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์จนเอ๊ะเราทำไงอะลูกชายก็ดูทีวีนี่แหละ แล้วเราก็เอ้ย ก็มาปรึกษาลูกว่า เนี่ยเขาหายนะ ลูกชายบอกแม่ไม่ใช่ดีนะเขาเนี่ยเขาไม่ได้เส้นเลือดอุดตันนะ แต่คุณตาเนี่ยเส้นเลือดอุดตัน เราก็เลยบอกว่า อืม มันก็ต้องวัดดูก็ต้องลองกันดู เราบอกสักสิบขวดเราวัดกันไปเลย เราก็สั่งมาแล้วก็ทานไปสามขวดขึ้นไปเนี่ย คุณตาแผลแห้งเลย ตกสะเก็ดเราบอกเราเสียใจมากเลยที่เราเจอนี่ช้าไปข้างนั้นเราต้องไม่เป็นอย่างนี้ เราก็บอกนะพอใครเป็นเบาหวานเราก็จะบอกเขาว่าเนี่ยถ้าเป็นแผลนะอันนี้ตรงนี้แน่นอนเลยเราก็มีความรู้สึกนะว่าเออ ได้มีคอลลาเจนขึ้นมาก็ขอบคุณอ่ะที่ได้ช่วยคนที่ได้เป็นเบาหวานได้เยอะ ได้มากเลยอ่ะนะ ตัวเนี้ย
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าได้ใช้จริง ได้มีสุขภาพที่ดีจริงกับตัวท่านเอง ในเมื่อโรคภัยร้ายก็ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะมาเมื่อไหร่ ฉะนั้นแล้วสุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอคอย คุณต้องเริ่มเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายตั้งแต่วันนี้ และเอนไซม์ควอลิเทสก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะดูแลคุณและคนที่คุณรัก รีบดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพราะเอนไซม์เสมือนกุญแจที่สำคัญทุกอิริยาบถในชีวิตประจำวัน หากคุณไม่มีเอนไซม์คุณก็ไม่สามารถที่จะหายใจได้ จนอาจกล่าวได้ว่าเอนไซม์ในร่างกายคุณต่ำลงไป นั่นคือความเสี่ยงที่ร้ายแรงกว่าโรคเรื้อรัง เอนไซม์ควอลิเทสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะช่วยให้คุณมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงอีกครั้ง
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ หากคุณสั่งซื้อควอลิเทส สอง ขวดขนาด สามสิบ แคปซูล ปกติราคา สามพันเก้าร้อย บาท ราคานี้เราไม่ขาย เราขายเพียง สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท รีบโทรเลยรับเพียง ยี่สิบ ท่านแรกเท่านั้น โทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ถึง หก ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สี่ สี่ และ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก หก หก